และวินาทีต่อจากนี้ไปความตื่นเต้นเริ่มขึ้นแล้วครับ กับคู่แรกในศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF สนามที่ 3 ประจำปี 2559 ผมขออนุญาตแนะนำนักมวยทางด้านมุมแดงครับ นักมวยคนนี้เป็นรองแชมป์รุ่นไลท์เวทสนามมวยเวทีลุมพินี รองแชมป์รุ่นไลท์เวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อย นักชกจากจังหวัดนครราชสีมาขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเกรียงไกร ต.ศิลาชัย และคู่ชกของเกรียงไกรครับ ผมต้องบอกว่านักมวยคนนี้เป็นนักมวยต่างชาติอีกคนหนึ่งที่ผมดูแล้วเข้าตาที่สุดนักชกจากประเทศอิตาลีครับ แชมป์รุ่นไลท์เวทประเทศอิตาลีรองแชมป์รุ่นไลท์เวททวีปยุโรป Ladies and gentlemen, representing blue corner, the fighter from Italy, Matthias Casalino. และนี่คือคู่แรกของวันนี้ชาวขอนแก่นปรบมือดังๆพบกับความมันได้แล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องเจ็ดสีร่วมกับ Galaxy Boxing Promotion Toyota เพชรยินดี Boxing Promotion นะครับ และ Toyota CP เสนอการถ่ายทอดศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF สนามที่ 3 นะครับ นี่คือมวยไทยมาราธอน จากผลงานการสร้างของเพชรยินดี Boxing Promotion สดจากลานศูนย์การค้าอู้ฟู่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่เป็นสนามที่ 3 และเป็นคู่แรกของการถ่ายทอดสดในวันนี้ นักชกจากประเทศไทยนะครับเกรียงไกร ต.ศิลาชัย มวยจากโคราช ปีนี้ 30 แล้วเจอกับอิตาลีครับมาเธียส คัสซาลิโน กำลังจะเริ่มขึ้น ใครจะเป็นแชมป์สนามที่ 3 ได้เข็มขัดของ โตโยต้าไฮลักซ์รีโวและเงินรางวัลรวมเบ็ดเสร็จ 500,000 บาท ตามไปเชียร์ครับ
นี่เป็นต้นตำรับมวยไทย3ยกนะครับกับทีมงานเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น ประธานกรรมการคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์นั้นได้รับอุบัติเหตุแต่ว่าตอนนี้เชื่อเหลือเกินครับแรงใจแรงที่แฟนๆได้ลุ้นได้เชียร์นั้นลุ้นอยู่หน้าช่อง7สีครับไปบนเวทีครับคู่แรก จากโคราชวัย30 174ครับส่วนสูงกระดูกชั่วโมงบินนี่ไม่ต้องพูดถึงครับน้ำเงินจากอิตาลีวัย23 175มาเทียสครับคุณสุทธิพงศ์ครับ
วันนี้ครับเรานำท่านผู้ชมที่เคารพนะครับมายังจังหวัดที่ถือว่ามีคนหน้าตาดีเยอะมากครับขอนแก่นเมืองคนหล่อคนสวยและที่สำคัญเป็นเมืองกีฬาด้วยครับเรียกว่า นักกีฬาเก่งๆนักกีฬาดังๆนี่เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ว่า
มารวมกันอยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าวันนี้ นักชกจาก 7-8 ประเทศนะครับมารวมกันที่นี่เหมือนกัน
บนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดอารันนุชกลางนะครับอย่างที่คุณสุทธิพลเรียนไว้เมืองมวยเมืองกีฬาครับ ไล่มาตั้งแต่ผุดผาดน้อยวรวุฒิครับนักกีฬาดังๆซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนักกีฬาเซปักตะกร้ออีกหลายๆคนครับรวมถึงพระดอนศรีชาพันธ์ก็เป็นชาวขอนแก่นสมรักก็มาครับวันนี้เดี๋ยวก็มา
มาดูนะครับคู่แรกวันนี้นะครับเกรียงไกร ต.ศิลาชัยนี่ซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับซุปเปอร์ไลท์เวทรุ่นนี้นะครับ140กับมาเธียส คัสซาลิโนนะครับจากอิตาลีเป็นแชมป์ด้วย รูปร่างนี่คนละเรื่องเลยขาวจั๊วะเลยอิตาลีนะครับ
มาเทียสปีนี้ 23 นะครับได้ความสดความหนุ่มในขณะที่เกรียงไกรขึ้นเลข 3 แล้ว
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยเกรียงไกรนี่มีทุกลูกนะครับมีครบขวาเอามาเทียสส่งลงไป
โอ้ย วางขวาเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวเลยนะครับมาเทียสเกี่ยวแล้วกวาดล่างลูกศิษย์ของเม็ดพริกนะครับ พันจ่าอากาศเอก
วีระเท้าเนา
วีระเท้าเนาเม็ดพริกศิลาชัยครับอดีตนักมวยดัง
นี่เป็นรอบแรกนะครับ ของสนามที่ 3
มาดูนะครับว่าเห็นแผลหรือเปล่าแตกไม่แตกเพราะเกรียงไกรนี่ทุกลูกศอกก่อน มาเตะหมดยกเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับเข้าสู่สนามที่ 3 นะครับนี่คือศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโว สดจากลานศูนย์การค้าส่งอู้ฟู่นะครับ อยู่ที่ถนนเมน ก่อนถึงเข้าตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขึ้นยกที่ 2 ครับไทยกับอิตาลี ขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวคุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ CEO ระดับสูงของ CP
เอ้ามาลุ้นยอยก2วันนี้นะครับทั้งโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยและก็โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ตอนนี้ก็สบายใจได้นะครับซื้อโตโยต้าจากเคมอเตอร์รับประกันซ่อมเครื่องยนต์ถึง8ปีเลยนะครับ8ปีเลยทีเดียวเอ้าบนเวทียก2
นี่เป็นคู่แรกนะครับ ใครจบคู่นี้จะได้เปรียบทุกคู่หลังจากนี้เพราะว่า ได้พักยาว
ติดตามครับต้นตำรับมวยไทย3ยกทีมงานเพชรยินดี ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของนักมวยครับเมืองกีฬาครับพรีเซนเตอร์ของโตโยต้าคุณเวียสกุลวัฒน์พระเอกของช่องเจ็ดสีก็เป็นคนขอนแก่นครับคุณสุทธิพงศ์
ครับโอ้โหต้องยอมรับเลยครับวันนี้ โตโยต้า CP ครับจัดหนักจัดเต็มให้พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นครับได้รับชมมวยต้นตำรับ3ยกมวยไทยมาราธอนเพียงแค่เปิดหัวคู่แรกครับ
อ้าว ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับมาดูคู่แรกมาเทียสอิตาลีนะครับโอ้ยฮิรันม้วนแผ่นดินมาด้วยเกรียงไกรตกใจตกใจตกใจ
โอ้ย เอาละครับอย่างนี้
พักแหมพระเอิญพระประเจตหลุดไม่เป็นไร
วันนี้เกรียงไกรเจออิตาลีแข็งแกร่งครับ
พูดง่ายๆภาษามวยของออกแล้วนะครับ3ยกไม่ต้องดูชั้นดูเชิงเยอะครับมีงัดมีหงายครับศอกของเกรียงไกร
อ้าวมาดูมาโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หนึ่ง มีกลัวที่ไหนครับมาเทียสไม่มีกลัวต้นตำรับนะครับ
นะ
แม่ดูครับเรามีศอกเขามีศอกกลับนะครับ แสดงว่าเขาเรียนรู้ไปไกลแล้วครับนักชกจากอิตาลีคนนี้
แล้วก็ท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับตอนนี้ก็ดูอยู่ต่างประเทศเลยทีเดียวไปต่างประเทศนะครับในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
ยืนใกล้ๆเลยนะครับ
เอา
น้องทีพีทีครับ30อายุของเราแต่ว่า30ยังแจ๋วขณะที่23มาเทียสนั้นแม่มาปีนี้ดูดีขึ้นเยอะครับคุณสุทธิพงศ์ครับ
ครับเนี่ยแหละครับต้นตำรับมวย3ยกครับแฟนๆดูครับตอนนี้มาเทียสนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะครับเป็นนักชกต่างชาติที่เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
เอา
โอ
โอ้โห
ตั้งแต่หัว้ต้นเลยทีเดียว
ย
ศอกกลับอีกแล้วศอกกลับเอามาดูปลดเอา
ธีรันม้วนพลยิงกับฤาษีบทยาครับสู้กัน
มาดูนะครับเกรียงเอาหมดยกหมดยกเดี๋ยวกลับมาลุ้นความมัน
กลับเข้าสนามนะครับสดๆนะครับผลงานในยกที่2คู่แรกของศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวสดจากศูนย์การค้าส่งอู้ฟู่ขอนแก่น ถือว่าวันนี้เราได้เจอนักชกต่างชาติซึ่งเป็นอิตาเลียนดูดิครับฮีรันม้วนแผ่นดินก็เป็นแล้ว นี่ฤาษีบทยาครับศอกเจอศอก ก็ขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์5ดาวคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้าและบริษัท ประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชน
มาลุ้นต่อยกสุดท้ายนะครับยก3วันนี้ทางกาแฟวันแมนคอฟฟี่นะครับคุณแอร์เอกนี่นัสรินคุณบุรชาตินะครับมาสนับสนุนกันเต็มที่เต็มเหยียดยกสุดท้ายนะครับ
ไม่มีกลัวเลยนะครับทางด้านของมาเทียสเอาครับใกล้ๆแล้วครับ เกรียงไกรก็วันนี้มาแข็งแกร่งแข็งแรงมากครับโต้ทุกเม็ดสวนทุกดอกครับ
มาถึงตรงนี้ครับ จัดหนักจัดเต็มอย่างต่อเนื่องครับมาเทียสไม่สนแล้วครับเนี่ยแหละครับไม่รู้
โอ้ เป็นมวยใช้ได้เลยนะครับมาเทียสนี่จากอิตาลีโอ
ถูกเตะ เป็นเรียกว่าเป็นฝรั่งที่เป็นมวยไทยนะครับอย่างนี้
้
หลุดเฉพาะลูกเตะเจาะยางเตะพับนอก ดูครับมีเข่าด้วย
โอ้แล้วมีลูกเสียบลูกอัดลูกเสียบสู้ตลอดนะครับพละกำลังก็ไม่ตก
มวยไท ยเนียนครับมวยไทยเนียน
ได้ลุ้นแล้วนะครับคู่แรกจะน้ำเงินหรือแดงครับ วัดใจกรรมการด้านล่างแล้วครับสามท่าน ดูแล้วไม่ห่างครับออกสตาร์ทอย่างนี้
โตได้โตตลอดนะครับ นี่แหละครับในศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวแล้วก็คาราวาน CPF นะครับต้องขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดด้วยครับ
รวมถึงคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์
นี่นะครับ
จำหน่ายโตโยต้าจำกัด
ก็ไปซื้อที่เคมอเตอร์แล้วเนี่ยเคมอเตอร์นะครับรับประกันซ่อมเครื่องยนต์ถึง8 ปีเลยนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์21 สาขา
ลูกศอกซ้ายของเกรียงไกรนี่แหละครับ ที่เป็นอาวุธสำคัญที่ทำให้มาเธียส คาสเซลิโนจากอิตาลี เจอแล้วต้องคิดหนักนะครับ
ก็ต้องยืนระยะให้ได้นะครับเหลืออีก6ยกนะครับ สู้กันรวมๆแล้วถ้าไม่ชนะน็อกนี่สู้กัน9ยกเลยครับ
มาดูแล้วนี่
รับเงินแสนภายในวันเดียว
ดูแล้วก็ยิ้มย่องผ่องใสนะครับมาเทสจากอิตาลีวันนี้ทางโตโยต้าขอนแก่นด้วยนะครับต้องขอบคุณด้วย
ต้องวางแผนดีด้วยนะครับต้องวางแผนดีด้วย ไม่น็อกสู้กันเต็มๆนี่ คนชนะเลิศต้องต่อย9ยก
ไอ้ลูกนี้นี่มันเสียท่าเสียอายเลยนะครับอ๋อ มีเชิญชิมเชิญชิมอ๋อ นี่แหละครับต้องซีพีเฟสมาดเลยนี่เอาหมดยก
จบแล้วนะครับ รอบแรก ของมวยรอบมาราธอนไฮลักซ์รีโว เดี๋ยวเราจะได้ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ1 2 3 รวมกันและใครผ่านรอบแรก เตะซ้ายครับมีแขนมากันไว้มีเขาต่อยไปเลยนะครับ สวนเตะซ้ายด้วยการต่อยขวา แล้วเนี่ยครับ จังหวะที่2ปล่อยนะครับ ถ้าเกินก็คือผิดกติกา ดูนะครับเข่าเจอเข่า หมัด ขวาแล้วตามด้วยซ้ายมาเธียส นี่ครับศอกกลับ แม่เขาเรียนรู้ได้เร็วนะครับ อนาคตที่เชื่อว่านักชกจาก ยุโรปอเมริกา จะเป็นมวยไทยประเภทแกร่งแข็งแรงและอาวุธเยอะ สภาพร่างกายเขาดีกว่านะครับ สรีระ ของร่างกายนั้นเชื่อว่าอนาคตฝรั่งจะเปรี้ยกว่าเรา ครบ3ยกแล้วนะครับกลับเข้าสู่เวทีครับผู้ผ่านรอบแรกสำหรับ คู่นี้ก็คือ นักชกจาก อิตาลีนะครับมาเธียส คัสซาลิโนนะครับโอ้โหดูครับ ผ่านรอบแรกครับเฉือนชนะเกรียงไกร ต.ศิลาชัยไปได้ แม่ ผู้ชมภายในสนามชั่วคราวของเราครับติดแอร์ครับ พักสักครู่